เชิญครับ ยอมเถอะ
หลังจากเกมที่แล้วหาคนแพ้เพื่อที่ไปท้าประลองกับอาจารย์ฮับคิโด และท้ายสุดแล้วคังโป้ยเป็นฝ่ายยอมแพ้ครับ และจะต้องไปลุยกับอาจารย์ครับคุณผู้ชม
อาจารย์ครับ
และนี่คืออาจารย์ประยุทธ์ ลิ้มวงศ์ผู้ฝึกสอนฮับคิโด มาพร้อมกับอาจารย์ชัยเฉลิมนาคสวัสดิ์สายดำ ขาโหดทั้งคู่ครับ
ผมขอคำชี้แนะด้วยครับ
ครับ เชิญ
แม่ดูจากคำเชิญแล้ว เสียงไม่ค่อยจะดูโหดเท่าไหร่ครับ อย่างนี้เขาเรียกว่ายำครับคุณผู้ชม เด็กๆที่ชมอยู่ไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับ เพราะว่าทั้งสามคนได้ถูกฝึก และอยู่ภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญเป็นอย่างดีครับ แม่ หมดสภาพเลยครับ3 รุม 1หลังจากที่ต่อสู้แล้วแพ้ทั้ง3คนเลยฝากตัวเป็นศิษย์ของอาจารย์ชัยเฉลิมครับ
สมัยนี้นะครับพวกคุณเรียนกันเนี่ยเรียนเทควันโดเนี่ยเทควันโดมันเป็นกีฬานะครับถูกบรรจุอยู่ในโอลิมปิกนะกำหนดเป้านะครับ กำหนดใส่เกราะได้ออกแรงให้เต็มที่แต่ต้องมีเป้าแต่ฮับคิโดเนี่ยมันคือศิลปะการต่อสู้แบบที่ยังใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันเราสังเกตได้จากท่าร่ายรำเอาง่ายๆนะครับเทควันโดในสมัยนี้ต่อยเอาแต้มเพื่อการแข่งขันแต่ฮับคิโดเนี่ย
เอาละครับมาถึงก็เริ่มเรียนรู้เลยครับ
มันคือการต่อสู้จริงเราแยกอย่างนี้เทควันโดเวลาต่อสู้กันเขาเรียกครูนะถ้าเป็นญี่ปุ่นก็คือคุมิเต้นะใช่ภาษาเกาหลีเรียกเครุกิ แต่ถ้าเกิดเป็นต่อสู้จริงเนี่ยเขาเรียกโฮจินซุนอย่างเช่นคุณจับไหล่ผม นะผมตบโป้งหัก เนี่ยอย่างเงี้ย นะครับจะต่อสู้ก็ต่อเมื่อโดน touching act ก็คือโดนโจมตีมาก่อน แล้วเนี่ยผมสอนนะให้ออกไปเป็นหนึ่ง สอนคนมาเป็นคน
เอาละสิครับว่าใครใน3คนนี้หรือเปล่าครับ
นะไม่ใช่กลับมาเฮ้ยอาจารย์ ขอลองหน่อยไม่ลองหน่อยมันลองได้เยอะเลยนะครับเข้ามาแล้วอาจจะเป็นคนไม่เต็มแต่ออกไปเป็นคนแน่นอนมีแต่มาคารวะรู้จักครูบาอาจารย์ คุณธรรมรู้จักคุณธรรมไหม คนอื่นทำไม่เป็นไรแต่คุณต้องทำเขาเรียกคุณธรรมฮะไม่ใช่อ่ะ
แหมมีมุกด้วยนะครับอาจารย์นึกว่าโหดอย่างเดียวครับเนี่ยแถมฮาด้วยนะเนี่ย
วันนี้ผมจะให้อาจารย์ประยุทธ์นะครับถ่ายทอดศิลปะการต่อสู้ นะฮับคิโดแบบ original ก็คือเทควันโดนั่นเองนะครับก็คือการเตะต่อยเนี่ย ในสมัยก่อนเขาไม่แยกกันเป็นกีฬาเป็นการต่อสู้เขาซ้อมรวมกันคนเกาหลีไปสู้คอมมิวนิสต์นะครับอาจารย์ประยุทธ์ครับชิดสบอมนิเกะสบอมแปลว่าครูสบอมนิมแปลว่าคุณครูสบอมนิเกะคือเงะแปลว่าคำนับคุณครูสบอมนิเกะคือเงะ ใช่ครับประยุทธ์
ชาลึก นะตรงครับแถวตรงนะฮะ ท่าเตรียม ชุนบี้นะครับถอยซ้ายออกเข้ากับไหล่เราแล้วก็ นะฮะดันแขนมาข้างหน้าอันนี้คือท่าบล็อกด้วยในตัวนะฮะ ท่าเตรียมท่าที่3จะเป็นท่าต่อยนะครับชื่อว่า horse riding stand single punch ก้าวซ้ายออก
เข้ามาแน่นๆแทกแบงหน้า
นะครับ น้ำหนักลงตรงนะครับน้ำหนักลงตรง
ย่อเข่าครับปลายเท้าหันทางเดียวกัน
นะฮะต่อยใช้แรงออกมาจากเอวนะครับตามด้วยไหล่นะครับ ทิ้งน้ำหนักไปด้านหน้าให้สุดนะครับ โอเค
คุณผู้ชมสามารถเรียนรู้ไปกับ3บู๊บุญบุ๋ยของเราได้นะครับโดยที่ไม่ต้องเจ็บตัวครับคุณผู้ชม
ท่าที่ 2นะครับต่อย2ครั้งนะฮะ double punch ร้องด้วยนะฮะร้องเสียงดัง กุมาร
กลับมายืนท่าเดิมครับท่าเตรียม
แม่ ถือว่าเรี่ยวแรงและท่าทางถูกต้องใช้ได้ครับ
ชึด ตรง
นี่สงสัยไหมครับว่าที่อาจารย์ยุทธเนี่ยสอนให้คุณชกหมัดหนึ่งหมัดสองเนี่ยมันคือท่าเพื่อการป้องกันตัวโดยเฉพาะ ถ้าเกิดไม่ใช่เพื่อการป้องกันตัวก็เป็นการพัฒนานะครับเวลาเราชกเนี่ย เราล็อกอกกับไหล่เอาไว้เนี่ยเพื่อพัฒนาภาษาอังกฤษเรียก pectoralis นะครับส่วนที่เป็นหน้าอกส่วนที่เป็นหัวไหล่เรียก ตัวนี้เรียก เดตตอยเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อส่วนนี้แต่จริงๆแล้วมันใช้ได้อย่างนี้ครับโดนบีบคอ บีบคอผมเลยครับ นะ เนี่ย เราก็สามารถชกคนร้ายได้เวลาเราโดนคนร้ายด้วยการบีบคอ
ครับ
เก็ตนะครับ
ครับผม
ลองนะบีบคอครับ
ไปก็
บีบคอครับ อีกทีครับอาจารย์ จัดให้ครับ
ไหนบอกว่าซ้อมครับนี่เล่นซะเต็มที่เลยครับ
ท่าที่เราจะฝึกต่อไปคือ front kick ยกเข่าขวาขึ้นนะครับ ระดับตรงแล้ว ดันสะโพกออกไปนะครับดึงกลับมาด้านหลัง นะฮะพร้อมกัน นะฮะสลับขา ท่าที่สองนะฮะเรียกว่า side kick นะครับ side kick คือยกเข่าขึ้นนะครับ เข่าตั้งขึ้นแล้วก็ดันสะโพกออกไปนะฮะ เตะให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ฮึด ฮึด โอเคท่าที่สามเป็นข้าง ท่าที่สามเรียกว่า round house kick นะครับเตะกวาดจากด้านข้างนะครับยกเข่าขึ้น ลองเตะสิ round kick ทีนึง โอ้ซ้าย โอ้ช้าช้าช้าเร็ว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  โอเคไม่เป็นไร ดูนี่ตัวอย่างหวานมาสิ
นี่ต้องดูเด็กเตะเป็นตัวอย่างไม่ต้องถึงมือผู้ใหญ่ครับ
หมุน ทีนึง
แม่เป็นไงครับฝีมือไม่เด็กเลยนะครับ
หมุนเตะ
โอ้โหต้วมเตี้ยมต้อมแต้มยังไงก็ไม่รู้นะครับคุณจ๊อบ
หมุน
หนักกว่าเดิมอีกครับคุณกังโป้ย
หนึ่งเร็ว อีกที เร็วกว่านี้อีก เร็วสุดแล้ว
ดูจากสีหน้าอาจารย์ชัยเฉลิมเห็นทั้ง3คนแล้วน่าจะยากครับ
เราจึงบีมาก ท่าต่อไปนะครับท่านี้เป็นท่าพิเศษนะครับ back kick ดึงกลับนะฮะวิธีใช้ก็คือตั้งการนะฮะ back kick หมุนถีบไปด้านหลัง นะครับ นะฮะโอเคดูดีๆตั้งการ นะฮะโอเค เปลี่ยนขา ซ้าย
ท่าแบบนี้นะครับเขาเป็นท่าภาษาอังกฤษเรียกท่าเคาน์เตอร์ท่า บวก นะท่าบวกเวลาคู่ต่อสู้ทำร้ายเช่นเตะลำตัวผม เนี่ยจังหวะที่เขาเตะลำตัวมา เห็นไหมเราโดน จังหวะนั้นแรง5 4 3 2
โอ้โห วิชานั้นต้องแลกมาด้วยความเจ็บตัวครับคุณผู้ชม
แต่ในกรณีที่ถ้าเกิดไม่ได้ต่อสู้บนเวทีเนี่ยไม่ต้องการพอยแต้มเนี่ยเราก็สามารถเตะ นะสูงกว่าตำแหน่งที่เขาให้แต้มได้คือสาย นะครับเวลาเราต้องการแข่งขันแล้วเตะจากนี้ขึ้นไป เตะผมอย่างเงี้ยขออีกที นะครับในการต่อสู้จริงผมก็เตะ ตรงไหนก็ได้ หัวเนี่ยเมื่อกี้ยังไม่มีเลยเอาเมื่อกี้ใส่แว่นตาอยู่ไม่ใช่เหรอเราเตะสองทีตัวดำเลยอ่ะ
ต่อย
ต่อยเลยต่อยเลยต่อยไป
โอ้โหเจ็บปวดครับท่านี้ไม่ใช่เตะเข้าที่ท้องนะครับแต่เป็นการเตะเข้าที่ลิ้นปี่ครับคุณผู้ชมอาจตายได้นะครับอย่าเผลอไปเล่นเชียวครับ
ใช้การ
นี่คือวิธีใช้ นะครับต้องไปฝึกเยอะๆนะครับโอเคชุด
นะครับ
กุมาร
ผมเป็นผู้หญิงหน้าตาดีสวย ไอ้นี่เป็นโจรนะครับจับผมจะใช้ front kick เห็นไหมครับ เนี่ยท่าแรกเราก็ใช้เพื่อจุดประสงค์นี้ คนร้ายมาจับมือ
ไปเว้ยน้องสาว
เห็นไหมครับผมจะบิดเล็กน้อยนะครับเขามากดขานี้ก็ถีบเข้าไป นะครับถีบเข้าไปถีบเข้าไปคนร้ายก็สลบ ก็เหลือราวพลิกคนร้ายเกิดเตะลำตัวผมนะเตะนะเตะล่างเตะขึ้นมาเฮ้ยเตะบนนะเหนือหัวเข่าได้นะครับ หรือโดนจับ ฮึบเห็นไหมเราสามารถเตะไปที่บริเวณต่ำๆอาร์ช
จับมือผู้หญิงมันจะไปเจ็บอะไรแค่เคาะที่มือเนี่ย โอ้โห มันเจ็บจริงๆนะครับคุณผู้ชมลองเอามือเคาะดูได้ครับ
เอาอีกไงเลยมือพังเลย เอาไม่ได้แล้ว โอ้ยชัดเจนเกม ไอ้อย่างนี้มันเรียกอะไร
มันก็มีการทุบครับเพราะว่าบริเวณส่วนนี้เขาไม่มีกล้ามเนื้อมันเป็นเส้นเอ็นเยอะเห็นไหมครับเราสามารถทำได้2ลักษณะจับแน่นเลยครับชายกลาง อันดับแรกเคาะลง
หลุดเลย
นะครับ อันดับ2เราใช้การถีบ เจ็บไหมเจ็บครับ
มันเหมือนมะเหง่งไหมคล้ายๆมะเหง่ง
ไม่เหมือนมะเหงกมันคือมะเหงก
<laughs> มันคือมะเงกครับไม่ใช่เหมือนมะเงกครับถูกต้องแล้วครับอาจารย์ ช่วงหน้ามาติดตามการป้องกันตัวด้วยอาวุธแบบต่างๆกันครับ
มาแล้วจำไว้ มาแล้ว มาลง